วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงเปิดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบหก ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณที่มีพระราชดำริและพระราชทานโครงการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของหน่วยงานต่างๆอาทิกระทรวงศึกษาธิการที่จัดทำโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณแผ่พื้นป่าสู่พฤกษานานาพันธุ์โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต้นไม้ทรงปลูกโดยกรมป่าไม้ดอกไม้นามพระราชทานโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสีสันสารพันขิงข่าโดยองค์การสวนพฤกษศาสตร์สีสันพันไม้ในป่าชายเลนโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพญาแร้งคืนถิ่นโดยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อช้างไทย และนอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พระมหากรุณาธิคุณเพื่อประสบกนิกรของพระราชาโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรภูฟ้าพระเมตตาจากฟ้าเพื่อปวงประชาสร้างคนอยู่ร่วมป่าสร้างป่ายังชีพคนโดยกรมชลประทานชุมชนบนพื้นที่สูงอยู่ดีมีสุขโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนโครงการฟื้นฟูทรัพยากรพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำจืดของไทยปลาไทยในกาบเหเรือบทเหชมปลาโดยกรมประมงสรรพพันธัญญาหลากคุณค่าพันธุ์ข้าวไทยนำเสนอพันธุ์ข้าวสิบพันธุ์ใหม่โดยกรมการข้าวมหัศจรรย์สีสันพันธุ์กล้วยไม้ไทยนำเสนอการใช้ประโยชน์การขยายผลองค์ความรู้ของกล้วยไม้สู่โครงการพระราชดำริอื่นๆโดยกรมส่งเสริมการเกษตรโครงการอนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านารีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกระบี่โดยกรมวิชาการเกษตร ภายในงานยังมีกิจกรรมสาธิตผลงานจากสารหัตถกรรมการฝึกอาชีพที่น่าสนใจได้แก่การแปรรูปเนื้อปลาไทยผ่านเมนูช่อม่วงปลากรายการแปรรูปเนื้อไก่ฟ้าเป็นเมนูแฮมเบอร์เกอร์การสาธิตการสาวไหมของกรมหม่อนไหมโครงการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ไก่นามพระราชทานพันธุ์พื้นเมืองเพื่อความมั่นคงทางอาหารโดยกรมปศุสัตว์ และจากนั้นทรงไถ่ชีวิตโคกระบือสี่ตัวเพื่อนำไปเป็นพ่อแม่พันธุ์และจะนำลูกที่ได้ไปส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรที่ยากจนต่อไปนอกจากนี้มีการจัดแสดงนิทรรศการเผยแพร่พระราชกรณียกิจผ่านสีสันพันไม้งดงามการประกวดพันไม้หาชมยากการประกวดปลากัดมีตัวอย่างความสำเร็จของโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสามารถชื่นชมความสวยงามของทุ่งดอกกล้วยไม้หลากสีโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภายในงานยังได้มีการจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปของโครงการหลวงสินค้าจากโครงการส่วนพระองค์ร้านหนึ่งศูนย์เก้าสินค้าเกษตรและพันไม้ในราคาย่อมเยาเพื่อสนับสนุนเกษตรกรบนพื้นที่สูงอาทิกาแฟอะโวคาโดและสาวรส ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักรโดยพร้อมเพรียงกัน